การ์ดของท่านโป๊ปมันคือการหยุดเวลา มันคือการแทรกแซงกฎพื้นฐานของธรรมชาติ ถ้าหากไม่ใช่เพราะการ์ดของซูเซียเอ๋อแล้วก็ คงเป็นฝ่ายพวกเราเองที่จะต้องตกตายลง ตอนนี้ซูเซียเอ๋อไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ เธอไปได้การ์ดที่ทรงพลังขนาดนี้มาได้ยังไง แย่จริง ขุมกำลังสุดยอดของมนุษย์ได้ตายไปอีกคนแล้ว สิ่งนี้มันก็ช่วยไม่ได้ จักรวรรดิฟูฉีและจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้เดินก้าวสู่เส้นทางแห่งความขัดแย้งยังไม่มีทางหันหลังกลับ เราควรจะฆ่าเขาเลยไหม ปล่อยสมาชิกแห่งจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์สะสางเรื่องภายในของพวกเขาเองเถอะ ฮัทในนามของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์แห่งความตาย ข้าขอถามเจ้าว่าเจ้ายังมั่นคงต่อศรัทธาของตัวเจ้าเองหรือไม่ เจ้ายังพร้อมที่จะจงรักภักดีต่อแอนนา ผู้สืบทอดของตระกูลเมดิซี่ที่แท้จริงคนนั้นหรือไม่ ข้า ข้า เจ้านั้นมีสองทางเลือก หนึ่งคือออกไปจากจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์เสีย อีกหนึ่งคือสาบานว่าจะมอบความภักดีให้กับจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหน ข้าก็สามารถรับประกันได้ว่าแอนนาจะต้องทำให้จักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะไม่มีเจ้า เอ้ยข้า ข้า ข้าจะขอเลือก ไอ้เจ้าฆาตกรยีชานี้ มันทำการยึดประเทศและลอบสังหารกษัตริย์ แต่สุดท้ายก็ตายด้วยน้ำมือของพวกเจ้า นี่นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับตระกูลเมดิซี่ และเป็นช่วงเวลาที่คริสตจักรศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดใหม่ ข้าขอยกย่องพวกเจ้าด้วยเกียรติอันสูงสุด ขอบคุณครับท่านจักรพรรดินี ฮึยีชาตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเทพแห่งความตายจะโกรธเกรี้ยวเธอมากเป็นพิเศษ จนแม้กระทั่งไพ่ของข้าก็ไม่อาจหยุดยั้งเทพแห่งความตายได้ อ่า พลังของสระเลือดในตอนนี้เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้ข้าเปิดช่องว่างระหว่างสองโลก กลับคืนสู่ดินแดนแห่งการชำระล้างเสียที สิ่งที่หาได้ยากที่สุดในหมื่นสวรรค์โลกานี้ ก็คือจิตวิญญาณของผู้ถูกเลือกโดยสวรรค์จากเกาะมอก ข้าจะต้องเอาจิตวิญญาณของยีชากลับไปให้จงได้ นี่ฉันตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ยีชา ฉันมาที่นี่เพื่อพาจิตวิญญาณของเธอไปจากโลกที่โกลาหลแห่งนี้ เอสโมเดียสได้โปรดแก้แค้นให้ข้า ข้ายินดีจะจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ยีชา เจ้าเป็นผู้ใช้ไพ่ชั้นยอดคนหนึ่ง ข้าต้องการให้เจ้าเดินทางมากับข้า ถ้าหากเจ้าอยากให้ข้าแก้แค้นให้เจ้า ฉะนั้นของรางวัลที่ข้าต้องการ งั้นข้าขอเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นโดยจิตวิญญาณของเจ้านี่แหละ เจ้าจะว่ายังไงยีชา เจ้าเป็นคนที่ถูกเลือกโดยสวรรค์ออกมาจากเกาะมอก แน่นอนว่าเจ้าย่อมสามารถสร้างระบบขึ้นมาได้ด้วยไพ่แห่งทักษะสวรรค์ใช่หรือไม่ ข้า ข้าถ้าหากข้าทำเช่นนั้นข้าจะต้องสูญเสียตัวตนต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นตัวตนที่มองไม่เห็นต้องคอยต่อสู้กับวันสิ้นโลกตลอดไป เจ้ารู้ไหมมันจะทรมาน จะปวดแสนสาหัสขนาดไหนไม่ไม่ข้าจะไม่แก้แค้นแล้วเอสโมเดียสได้โปรดลืมสิ่งที่ข้าได้พูดไป ฮึยายโง่เอ้ยแกน่ะไม่ได้รู้เรื่องระบบเลย ฉันจะสอนให้แกรู้เองว่าระบบน่ะมันไร้เทียมทานขนาดไหน ถ้าหากว่าแกรู้จักระบบมากกว่านี้แล้วก็ แกจะเป็นฝ่ายขอร้องให้ฉัน ทำให้แกกลายเป็นระบบเอง แต่คำขอของเจ้าข้าก็จะยอมทำตามเองก่อนที่เราจะไปจากที่นี่ข้าจะฆ่าคนล้างแค้นให้เจ้า ฮะ ทำไมทำไมเทพแห่งความตายถึงมาอยู่ที่นี่ จงหนีไปกับฉันเดี๋ยวนี้ยีชา หากเราขืนอยู่ที่นี่ต่อเราจะต้องแย่แน่ หนึ่งวันก่อนหน้าพิธีราชาภิเษกของจักรพรรดินีหญิงเวโรนาในขณะที่ซูเซียเอ๋อยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งโชคชะตาอันไม่แน่นอน ในประวัติศาสตร์มีผู้คนมากมายค้นพบความลับของตระกูลเมดิซี่ และได้แอบเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง แต่ทว่าผู้คนที่มาได้ถึงที่นี่ผ่านพบเพียงแค่ความตายของตัวเองอยู่ที่หน้าประตูทางเข้า วิหารแห่งการหลับไหลของเทพแห่งความตาย เหล่านักรบผู้ที่มาท้าทายได้ตกลงสู่การหลับไหลอันเป็นนิรันดร์ ตัวข้าแอนนาเมดิซี่ ผู้ที่ได้ทำสัญญากับเทพแห่งความตายร้องขอที่จะเข้าสู่พระวิหาร มีเพียงสมาชิกในตระกูลเมดิซี่เท่านั้น ที่จะสามารถเข้าสู่วิหารได้ หัวหน้าตระกูลแห่งตระกูลเมดิซี่ทุกคน จะได้รับภารกิจในการอัญเชิญเทพแห่งความตายที่หลับไหลอยู่ นี่คือเวลาของผู้นำตระกูลคนใหม่แห่งตระกูลเมดิซี่แอนนาเมดิซี่เข้ารับบททดสอบ เพียงแต่ว่ามีผู้นำตระกูลรุ่นแรกเท่านั้นที่สามารถปลุกเทพแห่งความตายให้ตื่นขึ้นมาได้ สิ่งที่อยู่บนแท่นบูชา คือกล่องสมบัติแห่งความตาย หากใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จในการปลุกเทพแห่งความตายเทพแห่งความตายก็จะปรากฏตัวขึ้นบนแท่นบูชาจากนั้นก็จะทำการเปิดหีบสมบัติที่วางอยู่และมอบสมบัติอันล้ำค่าให้การอัญเชิญปลุกเทพแห่งความตายจะต้องใช้เลือดของตระกูลเมดิซี่ ท่านผู้พิพากษาความดีและความชั่ว ท่านผู้ชี้นำดวงวิญญาณ ท่านผู้เก็บรักษาความลับของความตาย เทพแห่งความตายที่หลับไหล ข้าลูกหลานแห่งตระกูลเมดิซี่ เข้ามาที่นี่เพื่อขอพบกับท่าน ผู้นำตระกูลที่แล้วมา ได้รอเป็นเวลาห้าชั่วโมง เพื่อทำพิธีอัญเชิญเทพแห่งความตายที่หลับไหล ในช่วงเวลาห้าชั่วโมงนี้ ผู้ที่ทำการอัญเชิญสามารถกระทำได้ทุกสิ่งเพื่อดึงดูดความสนใจจากเทพแห่งความตาย ในประวัติศาสตร์มีทั้งการกระทำที่ดี และการกระทำที่เลวร้าย บางคนยอมบูชายัญชีวิตของตัวเองหรือผู้อื่น แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ การอัญเชิญนี้จึงถูกเรียกต่อๆกันมาว่า การอัญเชิญที่สิ้นหวัง ยังไงซะ ฉันก็ต้องลอง ต้องทำพิธีให้เสร็จ แต่ในระหว่างที่ทำพิธี ฉันก็ขอทำในสิ่งที่ฉันชอบก็แล้วกัน ขวดนี้ข้าขอดื่มให้ท่าน เทพแห่งความตายที่หลับไหลชั่วนิรันดร์ เอนนา พรุ่งนี้จะเป็นพิธีราชาภิเษกของฉัน พวกของกูชินซานจะเป็นผู้คุ้มกันให้ฉันเอง เธอจะมาพรุ่งนี้ได้ไหม ตอนนี้ฉันกำลังทำพิธีอัญเชิญเทพแห่งความตาย ไม่รู้ว่าจะไปได้ทันงานในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะ งั้นก็ช่างมันเถอะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เฮ้ย ไอพิธีเสงเคงเอ้ย ถ้าไม่ใช่เพราะต้องมาทำพิธีบ้าๆนี่ ฉันคงกลับไปหากูชินซานแล้ว เฮ้ย งั้นก็ขอเมาให้เต็มที่เลยแล้วกัน หน่อยแน่ ฉันก็มีของที่ตั้งใจจะให้กูจินซานแล้วแท้ๆ แต่ยายผู้หญิงนั่นกลับมาตัดหน้าฉันซะได้ ฮะ นี่มัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม กลิ่นหอมละมุนชวนเคลิ้มนี่มันอะไรกัน ฉันไม่ได้กลิ่นแบบนี้มาเป็นล้านปีแล้วนะ นี่มันหมา หมาพูดได้ มันมาจากไหนกันเนี่ย มันเข้ามายังวิหารได้ยังไงกัน นี่แกชอบเบียร์งั้นเหรอ งับ ขอสักหน่อยนะ งั้นข้าจะขอแนะนำตัวสักหน่อยนะ ข้าคือผู้รับใช้ของเทพแห่งความตาย เป็นร่างอวตารของเทพสุนัข นี่ไอ้เจ้าตูบ แกต้องโกหกแน่ๆ แกลองมองดูเทพสุนัขข้างๆแกสิ ดูมีมนต์ขลังดูศักดิ์สิทธิ์จะตาย ไม่รูปร่างมันหมาบ้านนอกแบบแกหรอก เอ้ย นี่ยายโง่ ดูดีๆสิโว้ย หมาบ้านนอกบ้านแกสิ เดี๋ยวพ่อก็ฆ่าซะหรอกนี่ ถ้าไม่ติดว่าข้ามีสัญญากับตระกูลเมดิซี่ ฉันคงจัดการเธอไปแล้วยายปากเสีย อ้าว เออ ถึงงั้นฉันขอโทษนะ เอานี่ เอานี่ไปกินแทนคำขอโทษแล้วกัน นี่ นี่เธอคิดว่าไวน์ชั้นดี ที่หมักในไม้โอ๊กมาเจ็ดสิบปี จะทำให้ฉันหายโกรธได้เหรอ แถม แถมหลังจากนำออกจากถังไม้โอ๊กแล้ว ก็ยังนำไปผสมผสานด้วยเทคนิคลับระดับสูง จนได้รสชาติอันพิเศษอ่อนโยนกลมกล่อมออกมาแบบนี้ ช่างมันเถอะน่าเอาเป็นว่าฉันขอโทษก็แล้วกัน ในเมื่อเจ้าจริงใจขนาดนี้ ฉันก็จะไม่ลังเลที่จะรับมันแล้วกัน งั้นท่านเทพสุนัขทำไมที่ผ่านมาท่านไม่ปรากฏตัวเลย แล้วทำไมท่านถึงมาปรากฏตัวในวันนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าข้าหลับพักผ่อนอยู่ยังไงล่ะ เป็นเพราะเหล้าของเจ้านี่แหละที่ช่วยปลุกข้าขึ้นมา นี่นี่คือร่างจริงของท่านเหรอท่านเทพหมา คนอย่างเจ้ารู้เรื่องร่างที่แท้จริงของฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อหลายพันปีก่อนบรรพบุรุษของเจ้าได้ช่วยเหลือเทพสุนัขเอาไว้ ตัวเราก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวความคิดที่กระจัดกระจายของเทพสุนัขเท่านั้น ได้รับหน้าที่สร้างศรัทธาในสถานที่แห่งนี้ คอยเฝ้าพิทักษ์ปกปักตระกูลของเจ้า แต่ว่าที่ผ่านมาท่านก็เอาแต่นอนอย่างเดียวไม่ใช่หรือไง นี่ยายหนูหุบปากไปเลยนะ แล้วทำไมเธอถึงต้องการที่จะอัญเชิญฉันล่ะ นี่ฉันอยากให้ท่านช่วยอัญเชิญเทพแห่งความตายให้หน่อย เทพแห่งความตายท่านงานเยอะ ท่านไม่มีเวลามาพบคนบ้านๆแบบเธอหรอก เอาบอกมาต้องการอะไร ความต้องการของฉันงั้นเหรอ นี่มันเป็นปัญหาซะแล้วแฮะ ฉันไม่คิดว่าจะปลุกเทพแห่งความตายได้จริงๆ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรไว้ นี่ต้องใช้เวลาคิดพรนานขนาดนั้นเลยเหรอ ทายาทแห่งตระกูลเมดิซี เธอนี่เป็นคนที่น่ารำคาญจริงๆเลย งั้นฉันขอคิดก่อนนะ อืม ถ้าหากฉันมีเทพสุนัขคอยเสริมพลังให้แล้วก็ ความแข็งแกร่งของฉันจะต้องเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมแน่เลย ฉันตัดสินใจได้แล้วเทพสุนัข ฉันอยากให้ท่านคอยช่วยเหลือติดตามข้า นี่คิดว่าเหล้าไม่กี่ขวด จะทำให้ฉันยอมเป็นทาสเธอเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ทาสซะหน่อย แต่มันคือสหายที่ต่อสู้ไปด้วยกันต่างหาก และอีกอย่างหนึ่งฉันมีห้องเก็บสุราและก็ไวน์ส่วนตัวสองห้องใหญ่ ภายในนั้นมีเครื่องดื่มมึนเมานับพันขวด หากท่านช่วยเหลือฉัน ฉันจะยกพวกมันให้ท่านทั้งหมดเลย ตกลงไหม อืม ก็ได้ งั้นข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง นี่นะไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเอาเหล้ามาล่อหรอกนะ เป็นเพราะว่าสัญญาของเทพสุนัขกับตระกูลของเจ้าต่างหาก งั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวข้าจัดการเอง รอแป๊บ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับผู้ใช้การ์ดที่ดูหมิ่นคริสตจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความตายก่อนเป็นอันดับแรก ณ จักรวรรดิฟูฉี ได้โปรดดูกำไลฝึกยุทธที่กระผมได้คิดค้นขึ้น ผู้ที่ใส่กำไลนี้จะสามารถใช้น้ำยาปลุกทักษะสวรรค์แห่งจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ น้ำยากระตุ้นพลังห้าธาตุแห่งจักรวรรดิฟูฉี และน้ำยาเสริมศักยภาพนักสู้ แห่งสหพันธรัฐ พวกเขาจะได้สิทธิ์ใช้น้ำยาประสานยีนฟรีๆเลยหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ผู้คนธรรมดาก็จะสามารถเดินไปบนเส้นทางแห่งการฝึกยุทธได้ ยิ่งไปกว่านั้นการฝึกยุทธสามารถยืดอายุขัยของมนุษย์ได้ นี่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลย และเราจะไว้ใจได้ยังไง ว่ากำไลนี้มันจะใช้งานได้จริง เทพธิดาแห่งความยุติธรรม ได้โปรดแสดงข้อมูลของเทพนักสู้ให้หน่อย รับทราบ เทพนักสู้จางทรงหยาง ได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งการฝึกยุทธเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเราได้ตรวจสอบอายุขัยของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยห้าสิบปี หลักฐานแค่นี้ก็คงเพียงพอที่จะบ่งบอกถึงศักยภาพของกำไลฝึกยุทธนี้ ตอนนี้เทพธิดาแห่งความยุติธรรมกำลังรวบรวมวัตถุดิบจากทั่วโลกกำลังผลิตน้ำยาประสานยีนทั้งสามชนิดและกำไลฝึกยุทธออกมาเป็นจำนวนมาก ทุกๆอย่างที่เราทำมาจนถึงตอนนี้ก็เพื่อต่อต้านมหันตภัยวันสิ้นโลก ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะสายเกินไป ทุกๆท่านตอนนี้ชะตากรรมของมนุษย์อยู่ระหว่างความเป็นความตายเราไม่มีเวลามาลังเลแล้ว ในฐานะตัวแทนแห่งสหพันธรัฐเสรีประชากรทุกคนของเราจะสวมใส่กำไลฝึกยุทธนี้ พวกท่านพูดถูกดีกว่านั่งรอความตายเรามาดิ้นรนต่อสู้เพื่อมนุษยชาติกันดีกว่า ข้าเห็นด้วยใช่ข้าเห็นด้วย เยี่ยมเลยดูเหมือนว่าแผนการจะสำเร็จไปได้ด้วยดี ในระหว่างภัยพิบัติวันสิ้นโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก็ได้ก่อกำเนิดยุคแห่งการฝึกตนขึ้นในไม่ช้าเราก็จะได้รู้ว่าผลลัพธ์ในการต่อสู้กับภัยพิบัติวันสิ้นโลกจะออกมาเป็นยังไง